มองเห็นปะ
เห็น
ตัวอะไรอะ คืออะไรอะปลาดุกเหรอ ปลาดุกพิการใช่ไหมสั้นๆตัวอะไรอะ กิ่งแก ทำไมเธอทำน่าเกลียดอย่างนี้ดู นี่เธออายุ12 วันเนี่ยดูเธอ โอ้ยฉันอยากกินปู
อืม
อันนี้จริงๆนะเนี่ยไม่เกี่ยวกับคลิปเลยอะโอ้ยอยากกินปูเนี่ย ไอ้ เฮ้ยอยากกินอยากกินโอ้ยคันแก้วมากเลยดูมันทำหน้าตา
อืม
คือแม่งไม่สนใจอะแบบ เอ็ดเป็ด ลูกหนูได้ยินบ้างไหมเนี่ยฮะ รู้เรื่องไหม ยังไงได้ยินได้ฟังโอ้ย โอ้ยโคตรโ ผู้หญิงนะเนี่ย โอ้ยดูหน้ามันดูหน้ามันดูมันทำดูมันทำ
อืม
โอ้ยตัวใหญ่มากลูกเต็มไม้เต็มมือดูสองมือ สองมือยังล้นน่ะ หญิงแก โอ้ยสมชื่อมากๆดูอูเอ็ดเป็ดไม่มีคำไหนแล้วดูขาดูขาสั้นๆของนางโอ้ยชอบจริงๆชอบมากๆโอ้ย